เจริญอาหาร กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เฮ้ย ไอสัตว์ขนาดกินมาตลอดทางเลยมึงเนี่ย
มันหิว เฮีย ดูมันกินกันดิกูหิวเนี่ยแหละ
การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป และจุดหมายแรกของวันก็มาถึง ภูทับเบิก ผาหัวสิงภูทับเบิกฮะ จริงๆเราตั้งใจที่จะมานอนภูทับเบิกตั้งแต่แรกแต่ว่ามันเต็มหมดเลยนะฮะเราก็เลยคืนเนี่ยเราก็เลยต้องไปนอนกันที่เขาค้อปกติใครมาแถวภูทับเบิกก็จะมาถ่ายรูปกันแถวอันนี้เนาะผาหัวสิงแต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้าไปก็คือเราไปถ่ายข้างบนไม่ได้นะเราก็จะบินดงบินโดรนกันแต่จริงๆที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะ จริงๆถ้าเรานอนแถวๆนี้นะ เราสามารถมองเห็นวิวตอนเช้าเป็นวิวทะเลหมอกที่แบบ เออสวยมากเพราะที่นี่แม่งสูงมากเลยใช่ไหมครับ
ไม่แพงด้วยที่พักอ่ะ
เออจริงๆนะเท่าที่เดินถามดูอ่ะมันเต็มจริงแต่ว่าที่พักน่ะราคาถูกมากเลยนะ ถูกกว่าที่คิดไว้เยอะมาก
ใช่คุ้มกับบรรยากาศดิ
เออคุ้มกับบรรยากาศมากวิวมันดีอ่ะ
ผาหัวสิง
ผาหัวสิงโอเคตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแล้วล่ะเราต้องไปเขาค้ออีกเราต้องไปหาที่พักเย็นนี้ไม่รู้
สวยๆแนะนำ เช็คอินต่อ
ใช่ไม่รู้ไปทันหรือเปล่าไป
ที่มา
let's go ธรรมชาติที่งดงามยังคงรอเราได้พบเจอ
ไป
ในขณะที่ย้อนกลับมาถามตัวเองก็ยังไม่รู้คำตอบ ว่าล่าสุดที่ปล่อยให้ตัวเองถูกธรรมชาติโอบกอดคือเมื่อไหร่ เราไม่ทันได้ดูแล้วล่ะพระอาทิตย์ตกที่โน่นเนี่ยเนี่ยเราดูพระอาทิตย์ตกที่หน้าเซเว่น
จะซื้ออะไรอ่ะ ก็ให้กดตังค์ไว้ใช้ไง
เจ๋งแล้วล่ะใครจะมาแบบเออเที่ยวทริปแล้วมาดูพระอาทิตย์ตกหน้าเซเว่น เป็นไง มาถึงที่พักมืดตามเคย มึงอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
เชี่ยไม่ตายวะไอ้สัส
เป็นเล่นไป
หักคอแล้ว
หักคอ
ชอบเป็นนิกชอบ
เฮ้ย หักคอหักคอหมู เฮ้ยบ้าไปเลย
กูหลับนานไหมนิก
นี้ นานมึงหลับตั้งแต่มึงลงมากูถ่ายคลิปมึงไว้อยู่ขนาดรถสายแบบ
นานเลย ไม่ไหว
มึงเนี่ย
เออนั่นแหละรู้สึกแค่นั้นแหละกลัว
เอ๊ะ เอาเรื่องว่ะ
โชคมี
โชคมีสบู่เหรอ น่ารัก
ละ เต็ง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 
เย้เด้อเอาเรื่องว่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อันนี้คือโอมากาเสะเนี่ย
เฮ้ย
มากาเซ่
เนี่ย
ออกมาอีกนิ้ว เย้เด้อ
โยช
ขอสักช็อตดิ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ เออ เออเออ
ไอ้เหี้ยยาวด้วยนะยาวด้วยนะ
จังไร โอ้ยกำลังดีเอ้ย
ไอ้สุกจริงไหมน่ะ
นี่นี่สุกจริง
จริงไหมน่ะ
ป้อนดิป้อนดิ
แล้วน่ะ
ตืดตืดตืดเรียบร้อย โอ้โหเหี้ยเคิร์มไอ้สัส เฮ้ย
หลอกเหี้ยธรรมดาแหละสัสไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ดีใจไง
เต็ม เออ
อาหารบนโต๊ะยังคงดึงดูดให้ทุกคนรวมตัวกันรอบโต๊ะ และดื่มด่ำกับความสุขที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนในค่ำคืนนี้ จนเช้า
ยังคงเป็นเช้าที่ยอดเยี่ยมฮะบรรยากาศดีมากนะไม่ได้หนาวมาก ฝั่งตรงข้ามของที่พักเราเนี่ยนะ เราจะเห็นวิวเมืองเพชรบูรณ์นะแต่ว่าไม่เห็นแบบวิวทะเลหมอกเท่าไหร่ฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะเห็นทุ่งกังหันลมนะฮะซึ่งวันนี้เรามี plan ที่จะไปเที่ยวเหมือนกันนะ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆยังไม่ตื่นนะฮะเรายืมรถมอไซค์ไปแว้นกันดีกว่า ไปดูบรรยากาศข้างล่างนะเผลอๆเจอวิวที่แบบ ยอดเยี่ยมกว่านี้ไป
บ่อยครั้งที่แสงอาทิตย์ยามเช้าคอยดึงดูดให้ผมลุกขึ้นมาเพื่อออกตามหามัน และเช้านี้ผมยังคงตื่นแต่เช้า และมุ่งหน้าไขว่คว้าหาแสงในยามเช้า ที่รอเราอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าแม่งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วฮะ ไปหาจุดถ่ายสวยๆเนี่ย เฮ้ยแถวนี้ก็สวยอยู่นะเว้ย จอดแถวข้างทางนี้ก็ได้เต้ ในขณะที่ทุกคนยังนอนกันอยู่นะเหลือเราสองคนแล้วว่าที่ต้องแว้นออกมาหาพระอาทิตย์ขึ้น แต่จริงๆวิวตรงนี้ก็ดีนะข้างหน้าเป็นแบบ สวนข้าวโพด แต่จริงๆ คือเรามาสายไปนิดนึงพระอาทิตย์มันก็ขึ้นได้นิดหนึ่งแล้วแต่ก็เออบรรยากาศดีเหมือนกัน
Passion ในการโหยหาแสงยามเช้านั้น มีเท่าๆกับ passion ที่อยากให้ร่างกายถูกโอบกอดด้วยสายหมอก เราหันหลังให้กับแสงตรงหน้าเพื่อออกตามล่าสายหมอก ที่แทบจะไม่มีให้เห็นเลยในเช้าของวันนี้
เฮ้ยทะเลหมอก เชด เฮ้ยหาที่จอดเนี่ย ในที่สุดเราก็ตามหากันเจอนะฮะทะเลหมอกของจริง เอ้ยนี่เลยจอดเลย สุดยอดในที่สุดเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามหากันเจอนะฮะทะเลหมอก ยอดเยี่ยมนึกว่าทริปนี้จะพลาดซะแล้ว
บางครั้งโอกาสก็มาในเวลาที่เหมือนจะสิ้นหวัง ถ้าก่อนหน้านั้นเราเลือกที่จะเลี้ยวรถกลับ เราคงพลาดสิ่งที่คิดว่าคงจะไม่ได้เจอแล้วในเช้าวันนี้ อย่างทะเลหมอก ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้
บอกเลยนะคนที่นอนนะคุณพลาดนะสุดยอดจริงๆ
พลาดจริงๆ
คุ้มแล้ววันนี้วันนี้คือเช้าที่แบบยอดเยี่ยมคุ้มในการตื่นเช้าวันนี้แล้วเว้ย
ต้องกินอะไรเปรี้ยวๆอ่ะมันจะหายเบารถ
เด็กแม่งห้าวอ่ะ บอกแล้วเยี่ยไปเช้าไปเช้าบอกกูไหวกูไหวเหี้ยแล้วนอนดึกสุดด้วยนะ
ได้ครับปวดดังทุกคนไอ้เหี้ยไม่มีใครลุกเลยทุกคนแล้วก็เมื่อเมื่อคืนขอร้องกันว่าขอเช้าสักวันนะขอเช้าสักวันนะตีหนึ่งยังไม่นอนกันเลยชิบหายพวกมึง
เรียบร้อย ทุ่งกังหันคลาสเขาไม่ให้บินโดรนใกล้ๆเนี่ยนะมันเอาโดรนขึ้นไม่ได้วิวส่วนใหญ่มันก็จะเห็นประมาณนี้แหละ
แหล่งพลังงานสะอาดที่กลายมาเป็นแลนด์มาร์คขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ ทุ่งกังหันลมเขาค้อเลยครับ
เราไปกันผาซ่อนแก้วเลยเนาะไม่มีอะไรละ
ยิงยาว
มาดูนิดๆหน่อยๆเออยิงยาวไปผาซ่อนแก้วกันดีกว่าเอาคนบาปไปทำบุญ
อุปสรรคมักเกิดขึ้นได้เสมอในเวลาที่ไม่ทันตั้งตัว ด้วยรถที่เยอะและทางที่ชันเนี่ย ทำเอารถหลายคันถอดใจและเลี้ยวกลับไปเยอะมากเลยฮะ และนั่นรวมถึงพวกเราด้วย
อันนั้นมันโค้งไงมันไม่ชันชันไม่มากโค้งมันก็ยังไปได้อันนี้ตรงจริงอะแต่แม่งชันจัดเลย เมื่อกี้ขากูสั่นเลยแบบแข็งเลยกูไม่ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว แค่ปล่อยขาถอยหลังกูทำได้อยู่ไงกูถึงบอกว่าถอยกลับไหม
ผสมแล้วเนี่ย
ความกลัวมีไว้ให้เราก้าวผ่าน และเป้าหมายยังคงมีไว้ให้ไปถึง ใช่ครับ เรามาถึงกันแล้ว วัดผาซ่อนแก้ว
วัดผาซ่อนแก้วฮะบอกได้เลยว่าคนเยอะมากนะแล้วก็ทางชันมากแต่ว่า เขาไม่ให้บินโดรนนะฮะ เราอาจจะเก็บภาพได้นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่า บินเก็บมุมสูงไม่ได้ วิวข้างหลังนะฮะเราจะเห็นเป็นแบบพระพุทธรูป ซ้อนกันนะสวยมาก คือที่นี่นี่คือเป็น signature อย่างหนึ่งของเขาค้อนะ คือไหนๆมาแล้วมันก็ต้องมาให้ถึงนะ ข้างหลังคือวิวเมื่อกี้นะฮะจะเป็นพระแบบซ้อนๆกันนะนะ วิวดีมากเลยนะฮะ คือข้างหน้าเราจะเห็นวิวแบบภูเขาแบบสวยงามมากเลยนะข้างหลังก็คือที่ที่เจดีย์ที่เราไปมาเมื่อกี้นะ ด้วยความที่ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะฮะคือร้อนมากนะแล้วก็รถติดมากเพราะฉะนั้น คนอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในรถรอกันแต่ทริปนี้ยังไม่จบปะ ยิงยาว
เข็มนาฬิกายังคงหมุนวนกลับมาบรรจบที่เดิมเช่นทุกครั้ง เหมือนกับทริปนี้ที่วนกลับมาบรรจบที่จังหวัดพิษณุโลก และนาฬิกายังคงหมุนเดินต่อไปเรื่อยๆในทุกๆวินาที ที่ในบางครั้งก็รู้สึกเร็วจนน่าใจหาย
ไหวป่ะ
ไหนถึงพิษณุโลกใช่ไหม
อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
แก่งไฮ
แพแก่งไฮ
แก่งไฮ
มาถึงเช้าเหมือนกันนะเว้ย
ดูดูโทรมา มันไปได้ถึงไหนพี่ มันได้แค่บริเวณนี้อ่ะ ครับทุ่นสีเหลือง ทุ่งสีเหลืองตรงแถวนี้ก็ได้ มันไม่มีไปไหนแล้ว
โอ้ยเจ๋
ถ้ากูทำเป็นนะไอ้สัตว์
อะไรนะ
ถ้ากูทำเป็นนะ
เฮ้ยมึงยอมเหรอ
คงต้องยอมแหละ
ไอ้
ทำไม่เป็นไง
เหี้ยมึงง่ายไปอ่ะมันง่ายไป อ่ะจัดดอกนึง ไอ้เหี้ยเดินกลับเฉย
เอาดีว่าใส่ชุด
ทริปสุดท้ายของเราฮะวันสุดท้ายของเราสามคืนสี่วันแพแก่งไฮจังหวัดพิโลกนะฮะเราวนกลับมาที่พิโลกนะจริงๆแพของเราเป็นแพนอนนะแต่ว่าแพนอนมันว่างประมาณห้าโมงเย็นเขาก็เลยให้แพเล็กอ่ะมาเล่นนงเล่นน้ำกันก่อนนะฮะตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่านะพระอาทิตย์กำลังตกแบบสวยมากเลยนี่คือสามวันนะวันที่สามเราเพิ่งมาเห็นพระอาทิตย์ตกนะเต็มตาเต็มใจกับพระอาทิตย์ตกในวันสุดท้ายของทริปไม่อยากพูดคำว่าจุดจบว่ะ
ไม่จบไม่จบมีหน้ามีทริปหน้าเอง
ปีหน้าปีหน้าเจอกัน
ปีหน้าปีหน้า
ที่นี่คือช่วงสุดท้ายของทริปของพวกเราในครั้งนี้นะเอาเลยเต็มที่เลยเพื่อน
น้ำโคตรเย็นครับพูดง่ายๆคือไม่น่าเล่น แต่ก็ลง เพราะอะไรก็ไม่รู้
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเย้ย
โอ้ยเหี้ยเต็มหลักเลย
ไอ้สัส
โอ้ยยังไม่ลงเลย
กลัวนะไม่เอาไม่เอาไม่กลัว
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นเขาขึ้นได้มึงกลัวน้ำ
จริงกูจริง
ไอ้สัตว์บนเขานี่วิ่งอย่างกระเซียน
วิ่งอย่างกระเซียน
สัตว์ไม่คงไม่เหี่ยววิ่งผ่าหมด
เออเหี้ยหัวสัตว์กูยังขาสั่นไอ้นิกวิ่งปุ๊บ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 
กูนึกกูนึกว่าเคยมาแล้ว
เออ
นึกว่าคนพื้นที่ ตีการ์ดตีการ์ดได้
คิดอยู่ไอ้เหี้ยกูตีลังกาไม่เป็นไอ้สัตว์
เฮ้ยมึง
ต้องไปฝึกก่อน
มึงน้อยหน้าได้ไงวะ
รอกูปีนึง
ฮะ
พวกนี้ปลดเดี๋ยวกูมาปีหน้าปีหน้า
ฝึกฝึกฝึกว่ายน้ำไง
ฝึกตีลังกาใส่ตัว
ฝึกโดด
กับผม
เล็กเท่กว่า
นายชาชนุมนแก้วเตรียมมากากับหลังให้ดูไปละ
ไอสัตว์รายงานตัวด้วย
ดูเหมือนแก ด้วย มีรายงานตัวด้วย
ปีหน้าต้องรวมกันอีกให้ได้นะเว้ยพยายาม
สัตว์ไป
พยายาม พวกมึงไงอยู่ข้างนอกกับมึง เพราะกูปลดพอดีกูว่างอยู่แล้วช่วงนั้นนะ
กูจะพยายามมาให้ได้เพื่อน
นิก ไปดิไปดิ
มามา
ไม่ได้
เรียบร้อย
ลีลาเหี้ยไม่ลงสักทีสัตว์
จับมือเฉย
ทริปเราแม่งผิดแผนแทบทุกอย่างเลยนะเว้ยแบบในในในทุกๆวันน่ะเราตั้งใจไปชมพระอาทิตย์ตกในวันแรกที่ภูหินร่องกล้ามาถึงแม่งก็มืดแล้วอะไรเงี้ยจริงๆกูตัดใจเรื่องพระอาทิตย์ตกแล้วนะเว้ย
หนาว
ไม่คิดว่าวันสุดท้ายแม่งจะมาเจอแบบจะได้เห็นจริงๆในทริปนี้อ่ะ
แสงแม่งกำลังสวย
กู
เฮ้ยจะได้จะได้วิวสวยด้วยเทียบแม่น้ำเราอยู่แม่น้ำ
ถือว่าเป็นโอกาสดีได้ทั้งหมอก
เออ
น้ำ
กูไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะได้มีโอกาสที่จะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกอีกไหมอ่ะ
เฮ้ยเราทำบุญด้วยกันมาเยอะเว้ย
เออ
จริง
ครั้งหนึ่งเราเคยมาแล้วอ่ะเราก็ต้องมีครั้งต่อไปดิวะ
แต่หลังจากนี้ เราไม่ทำบุญกันแล้วนะพอนะ
เยี่ย
<laughs> คืออย่างอย่างว่าแหละเราแม่งแบบเพิ่งปลดกันมาแต่แบบอย่างคนไม่ปลดแม่งก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะคนที่ปลดแม่งก็ยังไม่
เอน้องเศร้า เอไม่อย่าร้องเอ
เฮ้ยไม่ร้องเลยแต่ว่าทริปของเราอ่ะ
ทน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 
เหมือนที่ทุกคนพูดอ่ะทริปมัน
เอ้ย
อาจจะได้เกิดขึ้นอีกครั้งนึง
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ในวันที่พวกมึงปลดเราอาจจะได้มารวมตัวกันอีกครั้งนึงย่อ
เราต้องกลับมาเจอกันอีก
โอ้มันต้องมีอะไรผิดปกตินะครับ
ต้องมาอีกเว้ย
เฮ้ยจริง
มี spoil ไหมรอบหน้าจะไปที่ไหน
เฮียแม่งซึ้งมึงดึงเข้าซึ้งไง
มี spoil ไหม
เออมึงดึงเข้าดราม่า
นิก ไอ้เฮียกูจะร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้สัส
ก็เพื่อนปลดปีต่อไปไงเราต้องกลับมาเจอกัน
เออ ถือว่าเป็นพวกจันไรพวกหนึ่งเลยนะเว้ยพวกเราไอ้เหี้ย
เฮียพูดแล้วเสีย
เชียร์เชียร์ด่ากูทำไมเนี่ย
เอาพวกเราไงใช้คำว่าพวกเราไง
รอบหน้ากลับมาต้องดีกว่านี้นะ
หมายถึงการวางแผนหรืออะไร
หมายถึงไอ้เฮียเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ยนะถ่ายรูปจบกันสักทีป่ะหนึ่ง สอง สาม
เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราแทบไม่ต้องคิดมากด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้จะมีเพื่อนสักกี่คน ทริปนี้เนี่ยมันอาจจะเละบ้าง ผิดพลาดบ้าง ผิดแผนบ้าง แต่ทุกอย่างมันดี องค์ประกอบมันดี บรรยากาศ เพื่อนอาหาร น้อยแต่มาก ยากแต่ง่าย ทุกอย่างมันจะง่าย บางครั้งเนี่ยความทรงจำที่สวยงามเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องราวที่สมบูรณ์ ผมยังคงเชื่อเสมอว่าเราจะได้มารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อเดินทางเพื่อสร้าง story หน้าใหม่ให้กับสมุดเล่มนี้ และหน้าสุดท้ายของ story นี้ See you around.